บัดนี้เป็นครั้งที่ ห้าสิบแปด ตรงกับวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้าใน Banthot Chomsawan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป <coughs> บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานีนังปุเรตวะปรมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเจนะมาหุนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตสมิวาวเนมหาตาภิกุสังเหนะสัทธิงปัญญมติภิกุสเตหิสพเพเหวรหันติทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนยภิกุสังหัญจา อะระโคจตุนังสุทวาสกายกานังเทวนังเอตระโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงหวเนมหาตาภิกุสังเหนะสาธิงปัญญมติภิกุสเตหิสัพเพเหวรหันติทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายพุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันดังทัสนายภิกุสังหัญจายันโนนามยัมปิเยนะภควาเตโนปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปเจกกถาภสยมาติอรโกตาเทวตาสยธาปีนามาภลวาปุริโสสมินจิตังวาพหังปัสสริยปัสสริตังวาพหังสมินชัยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวโสอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังโสอรโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังติตาโค เอกเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอภาสีมหาสมโยปนัสมิง เทวกยาสมกตาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักกิตาเยวะอปราจิตสังหันติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุอิจิตตังอัตโนอุจุกามกังโสสารทิวเนตานิกเหตวาอินยาเนรักัน อินทริยาเนรักขันติปันติตาติ อาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเจตวะกิลังเจตวะภลิคัง อินทคีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนคาติอาระโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคทังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคเมสันติอปายภูมิงพหายมโนสังเทหังเทวกยังเปรเปรสันติเต อาระโคภควะภิกขุมันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสสนยภิกขุสังหัญจาเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนาทัสสารุกังมนสิกโรธาปสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปจสุสุงภควะเอตระโวจะ สีโลกามโนกัสสามิยถาภุมาทัสสีตาเยสีตาคิริขพรังปหิตาตาสมหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาวิสัมหุโนโอรตามนัสสะสุราวิปัสสันมนาวิลาปิโยปัญจสติยตวะวเนกปริวัฏเวตโตมันติยสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิจานาถาภิกขุเตจตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมโนสานาทัสนังอเปเกสตมะทกุงสหัสทังอสัทสริงสตังเอเกสหัสานังอมโนสาธรรมทัสุง อมโนสานามัทสุงอเปเกนะตมะทกุงทิสาสปะพุตาหุงตัญจสพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตาโตมันตเยสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิจานาถาภิกขโวเยโวหังกิตเยสามิกริหิอนุปุปโส สัตตาสหัสาวยคาภุมมากบริวัฏไวที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกโขนังสมิติวนังชาสหัสาหิมาวตายคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตากิราติสหัสายคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสรัสสหัสายคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนที่มันโตจุติมันโตวนะวันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังกุมวิโรราชเกโกปุลสานิเวสนังพิโยนังสัตสหัสายคานังปเยโรปาสติกุมวิโรราชเกโกสภคสมิติวนัง ปุริมันจติสังราชตตระโทปสาสาติคันธพนังอธิปติมหาราชยสสิโส พุทธปีตัสสะภะโวยนานา มามหาพลายที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสาติกุมันทนังอธิปติมหาราชยสสิโส พุทธปีตัสสะภะโวยนานามามหาพลายที่มันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสาตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามาภลายที่มันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจติสังราชากุวิโรตปสาสาติยคานังอธิปติมหาราชยสสิโส ปุตตปิตัสสะภะโวอินทานามามาภลายที่มันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทเยสังทาตระโทรกิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกวิโรตรังนิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรริสาทัทลมนะอทังสุวเนกเววัฏเวเตสังมายามิโนทัสสะอาคุวัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจากิโนคันโทนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโยจาเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวัติมโรสริวัจสา เอเตจัญเยจราชโนคันภาสหราจุปิโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติหนังอาทาคุณาภาสานาคาเวสาลสาตชกาคัมภลสตราคูปยคาสหายาติภิยามุนาตตาราธาจาอาคูนาคายสสิโนเอระวโนมหานาโคโสภคสมิติวนัง เยนะคาราเชสหสารันติทิพาทิชาปกิวิสุรจักขุเวหายสาเทวนมัจฉปตาจิตราสุปนาอิติเตสนมังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปนาโตเขมมะกสีพุทโธสนะไหวจหิโภหายันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุพุทธัง ชีตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราสีตาภาตโรวสวเสเตทิมันโตยสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมุจิสหสัตัญจะผลิปุตตนังสัพเพวโรจนามกาสันนหิตวังพลิงเสนังราหุพัทโมภาคมุงสมโยธานิพัตเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวปัทวีจาเตโจวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวโสโมจายสสะสหเมตตากรุณากยิกาอาคุเทวยสสิโน ทัสเสเตทัสสะกายสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะอันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกขุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทุจาเทวสหลีจาอาสมาจาทุเวยมาจันทสุปริสาเทวจันทมโคปรคีตาสุริยสุปริสาเทวสุริยมโคปรคีตา นักขตานิปรกิตวะอาคุมันธรรมลาหากาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะกายสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อาทาโคสาผู้เทวาชลมกิสิขาริวาเรตกาจารโรชจาอุมาปภานิภาสิโนวรุณาสหธรรมจาอจุตาเจเนจกาสุริยรุจิระอาคูอาโกวัสวเนสีโน ทัสเสเตทัสสะกายสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตนะมันโตยสสิโนโมธรรมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามโนสมโนโสตมาคีทัปทุสิกาอโคอโคมโนปทุสิกาอาทาคุหริโยเทวเยจโลหิตาวาสิโนปราคามหาปราคาอโคเทวเยสสิโน ทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอคุเวคานาสาสหาโอทาตาคายหาปาโมกาอคุเทวยักขนาสทามตาหารคชามิสกาเจยสสิโนทนยังอากาปาชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง เคมิยาตุสิตายามกถกาเจยสสิโนสมิติกาลมาเสธาจตินมาจะอาสวานิมรติโนอาโกอาทาโกปรนิมิตา ทัสเสเตทัสสะกายาสเพนานาตวันนิโนทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสสิโนโมทามนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวานิกยาสเพนานาตวันนิโนนามนวเยนะอาคันชุงเยจันเยสริสาสหปวุธาชติมกิลาโอคตินามนาสวังทะเกโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตัง สุพรหมปรมัตโตจะปุตไตทิโมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะสุภคสมิติงวนังสหสพรหมโลกนังมหาพรหมาวิติตติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยสสิโส ทัสเสธาอิสระอคุปเจกวสวัติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสเพภิกันเทสินเทเทเวสพระมเกมราเสนาภิกมิปัสสรกนาสรมันทิยังเอทาคณาทาพันธาระเกนะปนมัตถุสมันตปริวาเรธามโวมุญจิทาโกจีนังอิติตถามหาเสโนกนหาเสนาเปสยิปนินาตลมหาจัสรังกนนเพระวังยะถาวุสโกเมโกธนายันโตสวิจโกตถาโสปัจจทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายาวะเกตวานาจักขุมาตโตมติยสัทธาสวเกสสเนระเตมราเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโข เตจะตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเวตระกิหิปกมุงเนสังโลมัมปีอินชยงสเพวิชิตังสเพวิชิตสังหามาพยาติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิสวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวนาริยปรเมสุราสิทธิพระมจิอินทจจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพระมชัยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทีนาที ชยชยขคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลโนรจีชยชยคัมภีรโสมพีนาเกณฑนาคีปิศาจภูตกาลีชยชยรุนิมิตโรกีชยชยสิงคีสุธาธานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาทินากกุลคันทกชยชยขจคนนตุรงสุการภูจงสีหเปียกทิปะชยชยวรุณโมคายาตราจิตจิต เสนารีปุณสุทิโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยช ยธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกรารัญญาภวะเกชยชยวรุณยาเกชยชยรกเสสุรภูจเตจาชยชยพระเมนดากนา ชยชยราชาธิราสาชัยชยชยปทวิงสาปังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมสุราโคชยชยนาโคเวรุณโกเวโรปโกจันนิมารวิอินโทจเวนตยจักโกเวโรวรุโนปิจากิวายโยจปะจุนโหกุมารโรทัตระตโกอัทารสมหาเทวาสิทธิตาภาษาทโยสีโนสาวกาสัพพชยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจรสปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเจนะชยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธสสิริมโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาอินนกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังมา รัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังมารัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถานากกนามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตยังมา รัสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเนปโมทิตาชัยยตถาสพระมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังทวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราจิตปัลลังเกสิเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุทธานากัปโตปโมทติสนกตังสุมังคลังสุปปะทังสุติตังสุขโนสุโมโตเยสุยรังรามจาริโสวรกินังกายกมังวจากมังวรกินังวรกินังมโนกมังวนิติเตวรกินาวรกินานิกัตวานรพันตเตวรกิเนเตอทาลทาสุกิตาเวรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุกิตาโหทัสหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาสมิงฐาเนทิคตาทิกายุกาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากจิปัฏนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธา ยุตตกาเลปวัสสันตุวสังวสาวรหการโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกสาอาราเมตตระโคภควาภิกขุมันเตสีภิกโขติพระทันเตติเตภิกขุภควโตปจสสุงภควาเอตทโวจา อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทีตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตสัมมุจติปิสเมติอภิสัมมุจิตวะอภิสเมตวะจิกติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐเปติวิวรติวิภัจติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทีตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมมุจิตวะอภิสเมตวะจิกติเทเสติ ปัญญาปิติปัฏฐเปติวิวารติวิภัจติอุตนิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทีตาวสาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตภิสัมพุจติภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะอจิกติเทเสติปัญญาปิติปัฏฐเปติวิวารติวิภัจติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังพินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอาทิตังนานวคมยานาปฏิกังเคนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปโรเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตปังโกจัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนธรรมจราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตตมตันทิทังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวสังมยามริตาพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสนังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาเจร่างร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณจุดโทอันก็ทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากดอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงครังเอวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนเนรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัจจิตวาเนโรจันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งโสจมริสาเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอทสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันโตสุนันโตโพนโตเยเทวาสมิงทาเนทิกตาทิกายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุรุขาปมุญจันโตมาตาปิตาสุกิตาโหนตุรุขาปมุญจันโตสัพเพยติกาสุกิตาโหนตุรุขาปมุญจันโตสัพเพอายาติกาสุกิตาโหนตุรุขาปมุญจันโตสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุรุขาปมุญจันโตสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาหุนตุรุขาปมุญจันโตสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุรุขาปมุญจันโต สัพเพเทวาสุขิตาหุนตุรุขาปมุญจันโตสัพเพสมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรพุทธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปจิตาโสทิงกโรนเทราวิหารมันทะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิปัสสะคามาเจเตสานิกมาเจอิสราสปานาพุตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุจาเยปิจะอนุสัมมวาสังเสทาจาตาอรโวปปะติกานิยนิกานมวรังปฏิจเตสเพปิโตกัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังนโมธรรมทราจปุคลาสังโฆโหตุสมะโควะอัทายจาหิตายจาอเมรกตุสัตโมสเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปปนยมาธรรมเมริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเนสมาทรังเวจันโตกะเลเทววัสโตอุติภาวยสัตตนังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิทุขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตวตาจะอามิหิสัมปตังวิยสัมปทังสเพเทวานุโมทันโตสัพพสัมปติสิทธิยาทานังดาทันโตสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาวินาโสติหุนตุนิรันตรังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโส สัพเพพุทธาบลปตาปเจกนัญญยังพลังรหันตานันจะเตเจนะรักขังพันธามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวราทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์วงเล็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและทิฏฐานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกการเทอญ